แม่ซื้อ ความเชื่อของคนไทยโบราณในสมัยที่การแพทย์ยังไม่พัฒนาเท่าทุกวันนี้ ทำให้ทารกแรกเกิดมักจะป่วยเป็นโรคต่างๆ จึงมีโอกาสที่จะได้สูง เลยมีความเชื่อที่ว่าเหล่าวิญญาณร้ายเห็นเด็กน่ารักเลยอยากจะนำไปเลี้ยงเอง คนไทยสมัยโบราณจึงมักจะมีวิธีต่างๆ เป็นการล่อลวงภูตผีไม่ให้นำเด็กไปได้ หนึ่งในนั้นคือการให้เทพเทวดามารับซื้อเด็กไป จึงได้เกิดคำว่าแม่ซื้อขึ้นมา แม่ซื้อเป็นคำที่ใช้เรียกเทวดาประจำตัวเด็กที่เกิดขึ้นมาจนถึงเด็กคนนั้นอายุได้หนึ่งเดือน ในคัมภีร์ปฐมจินดากล่าวว่าหากนำรกของเด็กทารกไปฝังไว้ในที่ที่แม่ซื้ออยู่จะทำให้แม่ซื้อปกป้องคุ้มครองและรักใคร่เอ็นดูเด็กคนนั้น แม่ซื้อของเด็กที่เกิดในแต่ละวันจะมีชื่อและที่อยู่ต่างกันออกไป แม่ซื้อประจำเด็กที่เกิดวันอาทิตย์ชื่อวิจิตรนาวัน รูปตัวเป็นคนมีศีรษะเป็นราชสีห์มีถิ่นอาศัยอยู่บนจอมปลวก ถ้าฝังรกเด็กไว้ที่จอมปลวกจึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กที่เกิดวันจันทร์ชื่อว่าวันนานงคลางรูปตัวเป็นคนศีรษะเป็นม้ามีถิ่นอาศัยอยู่ที่บ่อน้ำถ้าฝังรกเด็กไว้ที่ริมบ่อน้ำจึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กที่เกิดวันอังคารชื่อนางยักษ์บริสุทธิ์รูปตัวเป็นคนศีรษะเป็นควายมีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลเทพารักษ์ถ้าฝังรกเด็กไว้ใกล้ศาลเทพารักษ์จึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กที่เกิดวันพุธชื่อว่านางสามนทัตบางตำราชื่อว่านางสมุทรชาติรูปตัวเป็นคนศีรษะเป็นช้าง บางตำราว่าศีรษะเป็นวัวมีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ถ้าฝังรกเด็กไว้ที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กที่เกิดวันพฤหัสชื่อนางกาโลทุกรูปตัวเป็นคนศีรษะเป็นกวางมีถิ่นอาศัยอยู่ที่สระน้ำหรือบ่อน้ำใหญ่ถ้าฝังรกเด็กไว้ที่ขอบสระน้ำจึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันศุกร์ชื่อนางยักษ์นงเยาว์รูปตัวเป็นคนศีรษะเป็นวัวมีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ถ้าฝังรกเด็กไว้ที่โคนต้นไทรใหญ่จึงจะดี แม่ซื้อประจำเด็กที่เกิดวันเสาร์ชื่อนางเอกาไลรูปตัวเป็นคนศีรษะเป็นเสือมีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลพระภูมิถ้าฝังรกเด็กไว้ใกล้ศาลพระภูมิจึงจะดี ทั้งนี้ความเชื่อเกี่ยวกับแม่ซื้อเกิดมาจากความเป็นห่วงและความรักหาทุกหนทางเพื่อให้ลูกปลอดภัยตามที่คนสมัยก่อนจะทำได้
ควรค่าที่จะสืบทอดไว้เป็นเรื่องเล่าต่อไป นอกจากนี้คำว่าแม่ซื้อยังเป็นชื่อโรคที่เกิดกับเด็กทารกตั้งแต่แรกคลอดจากครรภ์มารดาจนถึงอายุได้สิบสองเดือน
ลักษณะอาการของโรคแม่ซื้อมีชื่อเรียกและอาการของโรคแตกต่างกันไปสี่ประการดังนี้ ปักษีหรือปีศาจอาการของโรคเกิดเป็นพิษไข้จับแล้วมีเวลาส่างจำแนกได้สี่ชนิด นนทปักษีไข้จับเวลาเช้าส่างเวลาค่ำ กาลปักษีไข้จับเวลาค่ำส่างเวลาเช้ามืด อสุนนทปักษีไข้จับเวลาเที่ยงวันส่างเวลาเที่ยงคืน เทพปักษีไข้จับเว